พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ได้รายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อท้องนะคะ แบบไม่ต้องนอน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ คือแบบไม่ต้องนอนหงายเลยนะคะ เป็นแบบยืนทำเนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถทำได้ทุกที่นะคะ ยืนรอลิฟต์ยืนรอรถเมล์ยืนรอรถไฟ ถ้าเกิดว่าแบบ เราไม่อายก็สามารถออกกำลังกายทำได้ทุกที่จริงๆนะคะ ท่าแรกที่นำมาฝากนะคะ ก็คือท่ายืนนะคะ แล้วก็งอเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เชื่อหรือไม่คะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่การงอเข่านะคะ กล้ามเนื้อท้องเนี่ยก็ถูกใช้งานแล้วนะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งที่เรางอเข่าเนี่ยอย่าลืมนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ตลอดเนาะง่ายๆเลยนะคะ มือก็คือแบบปล่อยสบายๆหรือว่ากำไว้ก็ได้นะคะ เหมือนเวลาเราแทงเข่าท่าแบบมวยไทยเนาะก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เกร็งนะคะ สลับข้างกันแบบนี้นะคะ ขอทั้งหมดนะคะ 30 ครั้งนะคะ ก็คือนับ 1 นับ 2 3 4 ไปเลยเนาะไปทำพร้อมๆกันค่ะ
ครูแคท หญิงสาวตาโตมัดผมหางม้า ไว้ผมหน้าม้าปัดข้าง รูปร่างได้สัดส่วน เธอสวมเสื้อยืดสีเขียวที่มีตัว X อยู่กลางเสื้อ กางเกงผ้ายืดและรองเท้าผ้าใบ เธอยืนตรง กางขาเล็กน้อย กำมือหลวมๆไว้ด้านหน้า คล้ายตั้งการ์ด แทงเข่าขวาขึ้นไปด้านบน เกร็งกล้ามเนื้อท้อง แล้ววางขาขวาลง สลับข้าง แทงเข่าซ้ายขึ้นไปด้านบน เกร็งกล้ามเนื้อท้อง แล้ววางขาซ้ายลง
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นท่าบิดทวิสต์ลำตัวนะคะ ก็เอามือนะคะ แตะใบหูแบบนี้เนาะ แล้วก็ยกขาขวาพยายามขึ้นมาแตะข้อศอกซ้ายนะคะ แบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไว้ตลอดเนาะ ขอทั้งหมดนะคะ 30 ครั้งค่ะ ไป
ครูแคทยืนตรง กางขาเล็กน้อย ยกมือทั้งสองข้างขึ้น ให้ปลายนิ้วมือข้างซ้ายแตะใบหูข้างซ้าย ปลายนิ้วมือข้างขวาแตะใบหูข้างขวา เกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ยกเข่าขวาขึ้นมาแตะข้อศอกซ้าย แล้ววางขาขวาลง สลับข้าง ยกเข่าซ้ายขึ้นมาแตะข้อศอกขวา แล้ววางขาซ้ายลง ครูแคทยกหัวเข่าขึ้นไปแตะข้อศอก สลับข้างกันไปเรื่อยๆ 30 ครั้ง โลโก้ขอขยับ X ที่มุมซ้ายล่างของจอ
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็ยืนเท้านำเท้าตามนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากขาขวาก่อนนะคะ ขาขวาก่อน ขาซ้ายอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ชูมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข่าขึ้นมา มือก็คือเหมือนปัดลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ ขอทั้งหมดนะคะ 15 ครั้งค่ะไป
ครูแคทวางเท้าซ้ายไว้ด้านหน้า ก้าวเท้าขวาไว้ด้านหลัง
เกร็งหน้าท้องตลอดนะคะ
ชูมือทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ แทงเข่าขวาขึ้นมา พร้อมปัดมือทั้งสองข้างไปด้านล่าง แล้ววางขาขวาลงที่เดิม พร้อมชูมือทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ ครูแคทแทงเข่าขวาขึ้นมา พร้อมปัดมือลง สลับกับวางขาขวาลง พร้อมชูมือขึ้น
ต่อไปก็เปลี่ยนข้างค่ะ ขาขวาอยู่ข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลังนะคะ มือชูขึ้น จังหวะที่เรายืดขึ้นแบบนี้ให้หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เกร็งนะคะ ขอทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ ทำพร้อมกัน
ครูแคทวางเท้าขวาไว้ด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายไว้ด้านหลัง ชูมือทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ แทงเข่าซ้ายขึ้นมา พร้อมปัดมือทั้งสองข้างลงไปด้านล่าง แล้ววางขาซ้ายลงที่เดิม พร้อมชูมือทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ ครูแคทแทงเข่าซ้ายขึ้นมา พร้อมปัดมือลง สลับกับวางขาซ้ายลง พร้อมชูมือขึ้น 15 ครั้ง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อท้องนะคะ แบบว่าไม่ต้องนอนเลยสามารถยืนทำได้นะคะ ก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งเวลาไว้เลยประมาณ 15-20 นาทีต่อวันนะคะ นอกจากจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อท้องแล้วนะคะ ยังสามารถเป็น cardio ได้ด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ ก็ครูแนะนำให้ทำอาทิตย์ละ 5 วันเลยก็ได้นะคะ วันละประมาณ 20 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็มีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรง พร้อมกับเป็นการลดไขมันไปในตัวด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยที่บ้าน